สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ดิฉันชื่อรายะอุเซนค่ะ ก็ที่ว่ามีอาการในร่างกายคือเป็นคนป่วย ก็ง่ายๆ ก็เป็นคนป่วย คือเจ็บตามข้อตามกระดูก นิ้วล็อก และก็เหน็บชา ก็เจอสมุนไพรทุกๆ ชนิดที่กินแล้วก็หายแป๊บๆ แล้วก็จะมากลับมาเป็นอีก โดยเฉพาะจะเป็นผังผืดตามนิ้วตามข้อ แล้วก็จากนั้นก็มีเพื่อนแนะนำให้กินกาแฟสมุนไพร ก็กินมาแล้วอีกตัวหนึ่งแล้วก็ไม่หาย แล้วก็มาเจอกับกาแฟของบริษัท Overrich Group ก็เลยลองทานดู พอทานไปได้สักสองสามซอง รู้สึกว่าอาการเริ่มผ่อนคลายจากนิ้วล็อก จากเหน็บชา จากเจ็บตามเนื้อตามตัว พอกินสักระยะหนึ่งหมดสักสองสามกล่องก็เริ่มร่างกายเรารู้สึกว่ากระฉับกระเฉง รู้สึกนอนหลับสบาย แล้วก็จากที่เคยเป็นไมเกรนเจ็บปวดตามหัวตามขอบตา ก็ทุเลาขึ้น จากนั้นก็อยากจะให้ทุกคนถ้ามีอาการแบบนี้คือนอนไม่ค่อยหลับ หรือว่าเจ็บตามตัว เจ็บตามข้อ หรือว่าเป็นเหน็บ หรือว่านิ้วล็อก ก็อยากจะให้ลองดื่มกาแฟไทยเอส หรือว่าของบริษัท Overrich Group